สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยลิจะมาแชร์ของที่ต้องซื้อใช้ซ้ำๆสิบสอง อย่างด้วยกันนะคะ จริงๆเนี่ยมีหลายสิ่งมากที่อยากจะมาแชร์นะ แต่ว่าไม่อยากให้คลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ยาวไปอะไรก็เลยขอคัดมา สิบสอง ชิ้นก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะมีแบบว่าพวกรองพื้นสกินแคร์แล้วก็ของใช้ทั่วไปอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นของที่ถ้าเกิดหมดเนี่ยลิก็ซื้อใช้ซ้ำๆอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะ เอาละยังไงก็เดี๋ยวไปดูเลยละกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มมาที่ชิ้นแรกกันเลยนะ อันนี้เนี่ยลิพูดถึงบ่อยมากในใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็เคยพูดบอกใครหลายคนเลยว่าลิชอบรองพื้นอันนี้มากๆนะคะ ก็เป็นของ l'oreal lucent Magic นะคะ ลิใช้สี จี เจ็ด นะ เป็นสีที่เข้มสุดนะคะ แล้วลิก็ใช้แล้วก็โอเคกับผิวนะ อาจจะสว่างกว่าหน้านิดนึง แต่ว่าเวลาที่ปัดพวก bronzer blush on ไปมันก็จะพอดีผิวพอดีนะคะ คือชอบเพราะว่ามันให้ลุคที่แบบว่า dewy ดู glow ดูฉ่ำวาวนะ แล้วก็ปกปิดได้นิดหน่อยนะคะ คือเป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวดูแบบหน้าดูเงาดูวาวขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครหน้ามันอาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่าเขาเป็นรองพื้นที่ไม่ได้ช่วยควบคุมความมันนะ แล้วก็ไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีสิวเยอะหรือว่ามีรอยดำชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เอาไม่อยู่นะคะ ชิ้นต่อมานะคะ เชื่อว่านี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าลีก็ก็ซื้อใช้มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แล้วก็ไม่อยากนับแล้วว่าซื้อกี่แท่งแล้วนะคะ ก็เป็นมาสคาร่านะของ Mistine นะคะ รุ่นนี้นะจ๊ะ ก็อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่ แปดสิบ กว่าบาทถึงร้อยนิดๆนะ คือแล้วแต่ร้านนะ แต่ว่าอย่างลิกเนี่ยซื้อแถวบ้านก็ราคา แปดสิบ กว่าบาทนะคะ คือชอบหัวแปรงมากนะ มันเป็นหัวแปรงที่เป็นหวีๆนะคะ มันแบบชอนชัยเข้าโคนขนตาแบบเป็นเป็นเส้นๆนะคือเรียงเส้นดีเหมือนเราหวีผมเลยอันนี้ก็เลยชอบนะ แล้วก็มันทำให้ขนตาดูยาวขึ้นนะคะ เรียงเส้น แต่ว่าไม่ได้หนาอะไรมากนะ คือมันให้ความแบบเป็นธรรมชาติอะแล้วก็ให้ขนตาดูยาวนะ และที่สำคัญที่ลิชอบมาสคาร่ารุ่นนี้มากๆ เพราะว่ามันล้างออกง่าย คือเราไม่ชอบแบบว่าที่ต้องแต่งตาแบบเต็มๆทุกวัน แล้วต้องมานั่งแบบว่าขยี้ขนตาแบบล้างขนตาอะไรเงี้ย เพราะบางทีก็สงสารไง เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากขยี้ตามาก กลัวตามันจะแบบเป็นรอยริ้วรอยอะไรง่าย ก็เลยแบบชอบมาสคาร่าที่มันล้างออกง่ายๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยโอเคมาก แต่ว่าอย่าใช้ช่วงสงกรานต์นะ ถ้าเกิดใช้เนี่ยคือไม่รอด เพราะมันจะ ไหลลงมาอย่างนี้เลย คือว่ามันล้างออกง่ายมากไง มันจะไหลง่ายนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะซื้อใช้กันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นแป้งคุมมันของศรีจันทร์อันนี้นะคะ คือหมดแล้วแบบว่าลิซื้อต่อตลอดเลยอะ อันนี้คือใกล้หมดแล้วเหมือนกัน อืม มันเป็นแป้งที่ช่วยคุมมันได้ดีมากๆสำหรับลิกนะ เพราะว่าลิกเป็นคนที่มีริ้วรอยใต้ตา แล้วเวลาที่เราลงรองพื้น ลงคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ระหว่างวันเนี่ย ไอตัวรองพื้นมันจะไปตกตรงร่องใต้ตาเรา มันก็จะเป็นเส้นๆใช่ปะ ลิกก็เลยต้องใช้พวกแป้งฝุ่นอย่างเงี้ย คุมมันแบบเออ แบบเซตทับๆไปอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ระหว่างวันเนี่ยมันจะไม่ไปตกร่อง แล้วก็ไม่แบบเออไหลเยิ้มเป็นคราบอะไรเงี้ย ก็เลยแบบชอบมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลิกใช้แป้งฝุ่นคุมมันอ่ะ ลิกก็จะแบบใช้แค่เฉพาะจุดไม่ได้ลงทางหน้า เพราะว่าเป็นคนที่ชอบให้หน้าดูแบบเงาๆอยู่แล้วไง ก็เลยแบบจะลงแค่ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นบาล์มนะคะของ puffguin นะคะ จะมีขายตามวัตสันนะ เออ คือมันเป็น balm สารพัดประโยชน์ดีอะคือมันสามารถทาปากก็ได้ ทาหน้า ตรงไหนที่เราผิวแห้งกร้านอะอันนี้ก็ช่วยได้นะคะ ส่วนมากเลยก็ชอบทาปากแล้วก็ทาข้อศอกเพราะว่าเป็นคนที่ศอกแบบแห้งง่ายมาก เพราะว่าลิทำท่า plank ใช่ป่ะ พอทำท่า plank ออกกำลังกายอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ ผิวแบบตรงข้อศอกคือแบบว่าจะเป็นก้านๆเลยแบบหุ่นน่าเกลียดมาก แล้วก็อันเนี้ยคือมันช่วยได้เยอะมากๆ เพราะว่ามันเป็น balm ที่ให้ผิวตรงนั้นมันดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ คือจะเป็นครีมแบบเนี่ยประมาณเนี้ย หมาแถวบ้านเห่าแล้วนะตอนนี้ <laughs> ก็ต้องพูดสู้กับน้องหมาไปนะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นเงาๆแบบนี้เลย ก็ ชอบมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสารพัดประโยชน์ สามารถทาปาก ทาหน้า ทาตัว คือได้หมดเลย บางทีลิก็เอามาทาผมนะ เพราะว่าปลายผมอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่แห้งนะคะ ก็เออจะมาทาผมอะไรอย่างงี้นะ sheet mask ที่ลิแบบว่าชอบมากในตอนนี้ คือแบบว่าไปหาซื้อตุนมาตลอดนะคะ ก็เป็นของ Skindom นะ นี่ คือมันเป็นมาร์คที่ไม่แพงอะแล้วมันให้ผลแบบที่แบบว่าเฮ้ยแบบมันดีอะมันเนื้อมันเข้มข้นมาก แล้วก็ทำให้หน้ามันดูนุ่มขึ้น แล้วก็ดูชุ่มชื้นขึ้นแบบชัดเจนอะคือใช้แค่แผ่นเดียวก็คือเห็นผลแล้วอะสูตรที่ลิกชอบและแนะนำนะคะ ก็เป็นสูตรนี้นะคะ สูตร คิว เท็น นะ คิว เท็น นี้ แล้วก็สูตรอันนี้อีกอันหนึ่ง สูตรไข่มุกนะคะ อันนี้ก็ไม่อยากนับเหมือนกันว่าตัวเองใช้กี่ขวดแล้วนะคะ ก็เป็น cleansing milk ของ Biore นะคะ สูตรนี้เลย อืม คือลิเป็นคนที่เวลาล้างหน้าต้องล้างแบบว่าพวกรองพื้นอะไรที่แบบว่าติดบนหน้าให้หมดก่อนแล้วค่อยใช้พวกสำลีหรือว่าทิชชู่เปียกอีกทีนึงไม่งั้นมันจะแบบมันเป็นการที่แบบว่าเปลืองสำลีแล้วก็เปลืองทิชชู่เกินไปอะไรเงี้ยคือลิก็ใช้อันเนี้ยล้างแบบว่าถูให้ทั่วหน้าก่อนสองรอบนะคะแล้วค่อยใช้พวกทิชชู่เปียกแล้วก็ใช้สำลีอะไรเงี้ยมันจะเป็นการที่เราไม่ต้องเปลืองพวก cleansing แบบอื่นๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยชอบมากแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ เมื่อกี้พูดถึง cleansing milk กันไปแล้วนะคะ มาพูดถึง cleansing tissue ที่ดิกซื้อใช้บ่อยๆมาก ก็ อันนี้เลยของ the saem นะคะ เป็นทิชชู่เปียกนะ อันนี้เนี่ยมีร้อยแผ่นนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นี่ ไอตัวทิชชู่ของเขาเนี่ยมันจะมี ความชุ่มๆของ cleansing อยู่แล้วอะไรเงี้ยลิก็เลยชอบเพราะว่าเวลาที่เราหยิบใช้แล้วมันสะดวกดีนะคะ แล้วก็ลดขั้นตอนในการล้างหน้าได้เร็วขึ้นด้วยนะ มาที่สำลีกันบ้าง สำลีอันนี้เนี่ยเป็นสำลีที่ลิเคยพูดไปในใช้แล้วชอบด้วยนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าของเดือนไหนนะคะ ก็เป็นของ Aime' อันนี้นะคะ ก็เขาเป็นสำลีที่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็มันมีปริมาณเยอะดีอะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นนะคะ แล้วลิกซื้อมารู้สึกว่าจะ หกสิบ เท่าไหร่จะไม่ได้ละ ซื้อที่ซูรูฮานะคะ แล้วก็ ชอบเนื้อสำลี เพราะว่าสำลีมันเป็นสำลีที่ เนื้อนุ่มดีอะแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ ไม่เปื่อยยุ่ยง่ายด้วย เวลาที่เราเอามาใช้กับน้ำตบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่กินสกินแคร์อะไรเงี้ย ก็เลยชอบ ล้างหน้ากันสะอาดแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างพวกแปรงแล้วก็ฟองน้ำให้สะอาดด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นสิวได้นะคะ ก็อันนี้นะคะ เป็นอะไรที่ลิกซื้อใช้บ่อยมาก เป็นที่ล้างแปรงล้างฟองน้ำของ Daiso นะคะ หกสิบ บาทเท่านั้นนะ ใครยังไม่เคยใช้แนะนำให้หามาใช้นะคะ ว่ามันล้างแปรงล้างฟองน้ำได้แบบสะอาดหมดจดมากๆนะคะ ปกติเมื่อก่อนลิกก็จะชอบล้างกับสบู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็สะอาดนะ แต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยล้างได้เกลี้ยงกว่านะคะ ล้างพวกความมัน ล้างพวกสีต่างๆของรองพื้นได้แบบสะอาดหมดจดมากนะ มาที่กันแดดกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกันแดดลูกรักในดวงใจของลิกเลย คือไม่คิดจะเปลี่ยนใจนะ เพราะว่าลิกเคยลองใช้ยี่ห้ออื่นแล้วนะ ยังไงก็กลับมาตายรังกับอันนี้อยู่ดีอะเออ เป็น กันแดดของ Banana Boat นะคะ สูตรอะโลเวล่านะ อืมลิกชอบสูตรนี้ที่สุดเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ทาง่าย เนื้อไม่เหนียวเหนอะนะคะ แล้วก็กันแดดได้ดีอะคือมันไม่ทำให้ผิวลิกคล้ำลงนะคะ นี่จะเป็นเนื้อสีขาวอย่างนี้ แล้วเนื้อเขามันจะเกลี่ยง่ายดีอะเนี่ย มันจะไม่เหนียวเหนอะอืม สามารถทาในชีวิตประจำวันได้นะคะ คือไม่ได้แบบเป็นเนื้อกันแดดเหนียวๆลิเคยใช้เนื้อของ Banana Boat สีส้มอะโหยเหนียวมาก คือใช้แล้วรู้สึกรำคาญผิวอะมันเหนอะนะ แต่ว่าสีเขียวอะใช้แล้วมันดูดิ มันโอเคอะคือใช้แล้วมันไม่เหนียวเหนอะดีนะคะ อย่างที่รู้กันนะว่าลิกอะชอบบำรุงผมมากนะคะ แล้วก็มีทรีทเมนต์หลายอันนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ที่ลิกซื้อใช้แบบหลายกระปุกแล้ว แล้วก็อยากแนะนำนะคะ ก็เป็นของ Dove นะคะ อันนี้ จริงๆเนี่ยใช้สูตรสีน้ำเงินก็ได้นะคะ อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นสูตรสีทองนะคะ อันนี้เนื้อครีมจะเป็นสีเหลือง คือใช้แล้วเนี่ยผมมันนุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำหนัก เวลาที่เราเอามือสางไปเนี่ยผมมันไม่พันกันนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมดีนะ กลิ่นมันไม่ฉุนนะ มันเป็นกลิ่นที่แบบหอมกำลังดีอะรู้สึกแบบเออสบายๆดีนะคะ แล้วก็เนื้อครีมมีความ smooth ดีนะ เวลาที่เราทาไปแล้วมันแบบ ไม่ใช่เนื้อครีมแบบหนักๆหนาๆอะไรเงี้ย คือเป็นเนื้อครีมที่แบบเออ smooth ดีแล้วทาแล้วแบบ ทั่วเส้นผมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบเหมือนกันนะคะ เป็นของโรแลอันนั้นเนี่ยก็ซื้อใช้บ่อยนะ แต่พอดีว่ามันหมดไปแล้ว ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาพูดถึงนะคะ แต่ก็แนะนำเหมือนกันนะ เป็นทรีทเมนท์ที่แบบว่า ใครผมแห้งเสียลองหามาใช้ดูนะคะ ของโรแลนของ Dove ของแคลิ่งนะ ใช้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดมีผมแห้งเสีย ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ ลองหามาใช้ดู ชิ้นสุดท้ายนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เป็น oil ของ Sanctuary อันนี้นะ ตอนนี้เนี่ยลิกมีในสต็อกอยู่สองขวดนะคะ เพราะว่าลิกชอบมาก คือเขาเป็น oil แบบสเปรย์นะคะ คือสามารถทาได้ทั่วตัวเลย แล้วก็นวดนวดนวดนะ มันเป็น oil ที่เราสามารถทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะนะคะ เพราะว่า oil บางอันเนี่ยจะทาแค่กลางคืนใช่ป่ะ แต่ oil เนี้ยมันเป็น oil ที่สามารถทาช่วงเช้าได้ เพราะว่าเขาเป็น oil ที่อุ๊ยเนี่ย ถ้าเราทาไปเนี่ยมันจะค่อยๆซึมเข้าผิวนะคะ แล้วก็แห้งไปกับผิวเลย แต่ว่ายังให้ความชุ่มชื่นกับผิวอยู่ อืม เอาละค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของที่ต้องซื้อซ้ำสิบสองชิ้นด้วยกันนะคะเดี๋ยวลิกจะไว้ทำอีกเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะเพราะว่าลิกมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะแต่ว่าวันนี้ขอแค่สิบสองชิ้นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะคะยังไงก็ขอฝากคลิปใหม่ด้วยนะคะทุกวันอังคารถึงศุกร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามชมค่ะบ๊ายบายค่ะ